อ่ะมาเข้าสู่วันที่ 2 ของ race 2ครับในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม ในรายการ Holeshot on Tour สนามสาทรโคราชเซอร์กิตนะครับ สนาม 2 แล้วก็ round two วันอาทิตย์ 155 R15 ครับไปแล้ว รุ่น R15 ครับนะครับผม คนแรงอยู่หน้าสุดยอดจริง ๆ เลย ใครจะไปไล่ทัน อยู่สองจะหมดหรือเปล่า อยู่สองจะหมดหรือเปล่า
ของเราจะสามารถยืนอันดับ ตลอดในภาคสนามได้หรือไม่
เรื่องมาแชร์ไว้ใจ 2 คันนี้นะครับมิสเตอร์อาฟเตอร์แล้วก็มิสเตอร์ก้องชัยของเรา ผ่านสองรอบไป 1 2 3มีระยะ มิสเตอร์ภูมินำห่างๆไป ที่ 2 ทีมมิสเตอร์บอมมาตามห่างๆที่ 3 ก็ห่างๆนะครับ ที่ 1 ยืดไปแล้วที่ 2 ก็ยืดมาแล้วที่ 3 ยืดมาแล้ว กลุ่มสนุกเป็นกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มสนุกเป็นกลุ่มเชียร์อันดับ 4 นะครับ ที่หนึ่งมานี่แล้ว ที่สองขึ้นมา ดูกลุ่มเดิมดีกว่า อันนี้ที่สองนะครับ ที่สองห่างๆที่สามห่างๆที่สี่หลุดมานี่แล้ว โอ้มิสเตอร์ก้องชัยวันนี้ไม่เอาบวยนะครับ อ้าวจบซะแล้ว โอ้6 รอบเร็วมากเลยครับ วันนี้ก้องชัยไม่เอาบวยครับ เอารองบวยครับ แซงอาฟเตอร์ขึ้นมาได้ จบการแข่งขันไปนะครับ race นี้ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับผม การแข่งขันรอบเช้านี้สบายๆครับมีพื้นที่วิ่งกัน
อายาม่า R15 กลับครับ
จบไปแล้วนะครับ R15 ขับไป
เปิดนี้ครับรุ่นนี้
race 2ของวันนี้นะครับ
นักแข่งที่6หักนะครับก็ไปแจ้งความจำนวนได้เลย R15 R15 หัก
โอ้ครับมิสเตอร์โฟ
ของด้านนี้เข้า2 คันเป็น2
ดูไม่ทันข้างหน้าพี่ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่รู้จะ
มาได้ไง
ก็ต้องยอมรับรถวิ่ง โอเคขอเสียงปรบมือให้นักแข่งของเราด้วยนะ
ลองบวย จบไปได้ดีครับท่ามกลางความสนุกสนานครับการแข่งขันก็มีแพ้ชนะเรื่องปกตินะครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความสนุกสนานครับกับคนที่ใจรักในมอเตอร์สปอร์ตครับก็อย่าลืมครับ สนามสาทรนะครับ สนามที่โคราชนี่ครับเป็นสนามที่มาตรฐานในการฝึกขับขี่รวมถึงการแข่งขันอยู่แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่รายการ Holeshot on Tour ของคุณเอวรพงศ์นะครับทีม ARP นะครับมาลงจัดงานที่นี่ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีทั้งคนในพื้นที่และทีมงานที่แข่งกันประจำอยู่แล้วครับโอเค เดี๋ยวมาเจอกันใน run ต่อไปครับของรุ่นต่อไป อันนี้เลยแรกพักกันละไปดูหน่อย ตั้งขาตั้งสิครับขาตั้งมีอยู่เมื่อยพักก่อนก็ได้ อันนี้ก็เป็นทีมงานแล้วนะครับ 46 Shop Master Camp Track Day on Sunday by CK เจริญยนต์ครับก็ร่วมกับศูนย์ฮาร์เลย์เดวิสันของขอนแก่นครับยาง Bridgestone แล้วก็น้ำมันเครื่อง เรปโซนะครับสนับสนุนเรา ให้มาร่วมการแข่งขันในทุกๆ ครั้งครับกราบขอบพระคุณทั้งที่กล่าวมาด้วยครับผม โดยเฉพาะ CK เจริญยนต์ครับโดยเฮียป๊อปของเรานะครับที่สนับสนุนทีม ยามาฮ่าขอนแก่นมาด้วยตลอดหลายปีนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน
โดนหมดผู้ที่ผิดหวังนะครับไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะครับ